Hooray!
เฮ้ยดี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 ไม่เป็นไร
ยินดีต้อนรับสู่กินแก้กรรมนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อเกรทครับผมเกรท วรินทรครับ
Great แปลว่ายิ่งใหญ่หรือเปล่าคะ
แปลว่ายิ่งใหญ่
แล้วมันยิ่งใหญ่ไหมคะ แล้วมันยิ่งใหญ่ไหมคะ
ได้ครับยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
สมชื่อ
หมายถึงว่าแบบเราทำงานเข้าวงการบันเทิงอะไรเงี้ยใช่
ค่ะอืมหนูก็คิดแต่ตรงนั้นอย่างเดียวเลย
สาบานสาบาน
เขาไม่สาบานกัน อันนี้หนูอยากแนะนำร้านแต่ให้พี่แนะนำดีกว่า
โอเค ได้ครับเป็นร้านซูชิของผมเอง ใช่ชื่อชินไคซูชิ
ดูอาหารน่ากินมาก
ใช่
Oh my god อ
เอานี้โอเคื
ม so good
อ่ะพี่เช็ดปากให้ไหมปากเลอะแล้ว
ไปดูนะ
โทษครับ
อุ้ยมันเราตรงนี้อ่ะ
ขอโทษนะคะโอเค
อุ้ยตรงนี้ด้วยค่ะ
อ่ะไม่ใช่
อุ้ยมีอะไรเลอะตรงนี้นะคะ
เฮ้ยไม่มี
เล่นเล่น
โอเคเดี๋ยวเริ่มโยคะท่าที่หนึ่งเลยนะคะอ่ะกางแขนหายใจเข้าค่ะ กางแขนหายใจเข้าก่อนหายใจออกบิดไปทางขวาของตัวเอง
โอ้ my god
โดนไหม
โอ้โห หนูกล้องเลยอ่ะ
ยืดเออ
หนูกล้องเลยอ่ะ
ท่านี้สบายมากขึ้นไปเอามือจับไว้ที่ข้อเท้านะคะ
โอ้
ใช่เราค่อยๆขึ้นทีละข้างนะ
โอเคโอเค
มันแปลกอ่ะ
โอเค แล้วเราไปเอาหลังเท้าวางไว้
เอ้ย
โอเค one sorry
โอเค
one two three
ใช่ค่ะเอาข้อเอาข้อ
เฮ้ย
สามสองหนึ่งค่อยๆลงนะคะโอเค วางเข่าช้าๆ
หนูหนูเวลาแบบพอหนูจะไม่ไหวหนูดึงแขนพี่แรงๆเลยได้ป่ะ
ได้
เพราะมันจะไหวเว้ยใช่พี่
พี่พี่พี่ก็บอกทุกคนว่าต้องไหวป่ะ เดี๋ยวต้องดึงแรงๆจะไหวใช่ป่ะ
ใช่ พี่พี่โอเคพี่ไหวหนูไหวไหม
หนูไหว
โอเค
หนูจะไหวให้ได้ให้พี่เลยค่ะ
ดูได้ทาง พีพซ์ ที่เดียวเท่านั้น